สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้จักลูกไม่ยอมกินข้าว ปัญหาเด็กเล็กที่แก้ไขได้ ลูกไม่ยอมกินข้าวนับเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่พบได้โดยทั่วไปในการเจริญเติบโตของทารกและเด็กเล็ก เมื่อทารกอายุประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด เดือน จะไม่ต้องการให้พ่อแม่คอยป้อนอาหารให้ แต่อยากกินอาหารด้วยตัวเอง โดยเด็กแต่ละคนจะไม่กินข้าวมากน้อยแตกต่างกันไป ในขณะที่เด็กบางคนยังคงอยากให้พ่อแม่ป้อนข้าวอยู่ โดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดหรือกล้ามเนื้อกำเนื้อกำลังเคี้ยวอาหารมีพัฒนาการช้านั่นเอง การเลือกกิน เด็กมีปัญหาในการเลือกรับประทานอาหารบางอย่าง เนื่องจากไม่ชอบเนื้อสัมผัสรสชาติหรือกลิ่นของอาหารนั้นๆ พ่อแม่ควรสังเกตพฤติกรรมการเลือกกินของลูก เพื่อดูว่าเด็กเลือกกินหรือไม่กินอาหารอะไรบ้าง โดยทั่วไปแล้วเด็กจะเริ่มเลือกกินมากขึ้นในกรณีที่เคยมีปัญหาการให้อาหารยากหรือเกิดความวิตกกังวลต่างๆ โดยเด็กที่ไม่ได้ลองกินอาหารที่มีเนื้อสัมผัสหรือรสชาติแปลกใหม่ตั้งแต่อายุยังน้อย มีแนวโน้มเกิดพฤติกรรมการเลือกกินได้สูง ทั้งนี้เด็กบางคนอาจเริ่มมีพฤติกรรมดังกล่าว หลังจากที่เคยกินอาหารได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามเด็กที่เลือกกินอาหารอาจไม่ได้มีน้ำหนักตัวต่ำกว่ามาตรฐานหรือสุขภาพไม่ดี เนื่องจากเด็กบางคนก็ได้รับจำนวนแคลอรี่และสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แม้จะชอบเลือกกินก็ตามเลี่ยงของกินแปลกใหม่ เด็กเล็กมักเลี่ยงกินอาหารใหม่ พ่อแม่ควรช่วยให้เด็กลองรับประทานอาหารใหม่ๆ โดยให้อาหารที่มีรสชาติคล้ายกับอาหารที่เด็กคุ้นเคย เช่น ให้เด็กลองกินมันบด ซึ่งมีเนื้อสัมผัสคล้ายมันหวานบด จากนั้นก็ค่อยๆลดรับประทานอาหารใหม่ในปริมาณน้อย โดยป้อนให้เด็กลองกิน สาม ครั้งในแต่ละมื้อ หากเด็กไม่ยอมกินก็เปลี่ยนให้กินอย่างอื่นที่ชอบก่อน แล้วค่อยให้ลองกินในมื้อต่อไปอาการแพ้อาหาร เด็กเล็กเกิดการแพ้อาหารได้มากถึงร้อยละแปด ซึ่งจะเกิดขึ้นทันที ส่วนใหญ่แล้วเด็กมักแพ้นม ถั่วเหลือง ไข่ ข้าวสาลี ถั่วต่างๆ และอาหารทะเล โดยจะเกิดอาการท้องร่วงอาเจียน มีผื่นขึ้นหรือปวดท้อง นอกจากนี้เด็กเล็กยังเกิดภาวะที่ร่างกายรับอาหารบางอย่างไม่ได้ ซึ่งต่างจากอาหารอาการแพ้อาหารทั่วไป เนื่องจากภาวะนี้เกิดจากระบบย่อยอาหารไม่ได้ เกิด เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย เด็กที่เกิดการแพ้อาหาร มักแพ้แลคโตส ข้าวโพดหรือกลูเตน โดยจะเกิดก๊าซในกระเพาะอาหารท้องอืดท้องร่วง และปวดท้อง จะปรากฏอาการช้าสำหรับรับประทานอาหารที่แพ้เข้าไป แต่อาจเกิดอาการป่วยนานหลายชั่วโมงหรือหลายวันโรคกลัวอาหาร อาการกลัวหรือโฟเบีย คืออาการหวาดกลัวที่ทำให้บุคคลนั้นเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ตนรู้สึกกลัว อาการกลัวอาหารจัดเป็นภาวะที่พบได้ทั่วไป โดยเฉพาะเด็กที่เริ่มเข้าเรียน ซึ่งอาจเกิดขึ้นมาเองหรือเกี่ยวเนื่องกับปัญหาวิตกกังวลทั่วไป โรคกลัวอาหารมีหลายลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวว่าการรับประทานอาหารจะทำให้ป่วย อาหารเป็นอันตราย หรืออาจก่อให้เกิดผลเสียต่อตนเอง หรือกลัวว่าอาหารจะทำให้สำลักและติดคอ ปัญหาสุขภาพที่ส่งผลต่อการกิน ปัญหาสุขภาพบางอย่างอาจส่งผลให้เด็กรับประทานลำบาก โดยอาจดูดเคี้ยวหรือกัดอาหารไม่ถนัด สำลัก หรือรู้สึกผะอืดผะอม เมื่อรับประทานอาหาร รวมทั้งรู้สึกเจ็บปวด หรือเกิดอาการท้องผูก หากพ่อแม่สังเกตว่าเด็กมีอาการดังกล่าว ควรพาไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาตามอาการ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ